สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของการตายแล้วฟื้น เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนายน้อยที่ตายไปถึงสามวัน แล้วฟื้นตื่นขึ้นมา เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร มารับฟังพร้อมๆกันค่ะ นายน้อยอายุ ห้าสิบหก ปี ทำงานอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่ที่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ล้มป่วยหนัก และในที่สุดก็เสียชีวิตลง หลังจากที่เขาเสียชีวิตได้ไม่นาน นายน้อยก็พบว่าวิญญาณของเขาได้ล่องลอยออกจากร่าง มองเห็นร่างกายของตัวเองนอนนิ่งอยู่ ทางญาติญาติก็กำลังจัดการพิธีศพด้วยความโศกเศร้า ตัวเขาเองยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่เขากำลังล่องลอยอยู่ในภพของวิญญาณ จู่ๆก็มีหญิงชราใจดีคนหนึ่ง สวมชุดสีขาว ปรากฏตัวต่อหน้าเขา เธอยิ้มอย่างอบอุ่น และพูดกับเขาว่า มานี่เถอะลูก ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยว นายน้อยก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้พูดคุยกับหญิงชรา เขายอมเดินตามไป หญิงชราได้พานายน้อยไปยังสถานที่สวยงามแห่งหนึ่งมีความสงบและเต็มไปด้วยแสงสว่าง มีผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ ดูมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส หญิงชราบอกว่า นี่คือหนึ่งในภพภูมิของผู้ที่ทำกรรมดีในโลกมนุษย์ นายน้อยรู้สึกถึงความสงบสุข และพอใจในสถานที่แห่งนี้ หญิงชราได้พานายน้อยเดินไปยังสถานที่อีกที่หนึ่ง เป็นสถานที่มีความมืดครึ้มเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญของผู้ที่ต้องชดใช้กรรม หญิงชราบอกว่าที่นี่คือภพภูมิของผู้ที่ทำกรรมชั่วในชีวิต พวกเขาจะต้องได้รับโทษตามที่ได้ทำเอาไว้ นายน้อยเห็นผู้คนที่ถูกลงโทษอย่างรุนแรงและน่ากลัวมาก หญิงชราได้พานายน้อยเที่ยวภพภูมิต่างๆ ทั้งสวรรค์และนรก นายน้อยไม่รู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกหิว หรือรู้สึกว่ามันนานแต่หญิงชราได้อธิบายว่าเวลาที่เจ้าอยู่ในโลกวิญญาณนี้ผ่านไปเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้น แต่ในโลกมนุษย์ผ่านไปแล้วสามวัน หญิงชราท่าทางใจดีได้พูดขึ้นมาว่าเจ้ามาเที่ยวภพนี้ได้ก็เพราะบุญของเจ้า แต่เจ้ายังไม่ตายในตอนนี้ เจ้ายังมีโอกาสที่จะกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง จงตั้งใจทำบุญและทำความดีเอาไว้หากเจ้าตายอีกครั้ง เจ้าจะได้มาอยู่ในสวรรค์ที่สงบสุขเช่นนี้ หลังจากที่หญิงชราเอ่ยคำลานายน้อยรู้สึกเหมือนตกจากที่สูงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเขากลับมารู้สึกตัวในร่างของเขาอีกครั้ง พบว่าร่างของเขายังคงนอนอยู่ในโลง ญาติญาติและคนอื่นๆก็กำลังเตรียมเผาศพ ทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อเห็นนายน้อยฟื้นขึ้นมา ทุกคนต่างประหลาดใจและดีใจที่นายน้อยรอดพ้นจากความตาย หลังจากฟื้นขึ้นมานายน้อยได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้ไปพบเจอในภพภูมิวิญญาณให้กับครอบครัวและญาติฟัง เขาได้ตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับชาวบ้านในงานทำบุญประจำหมู่บ้าน ทุกคนต่างมารวมกันด้วยความตื่นเต้น เพราะนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และมีเสียงกระซิบกันในกลุ่มชาวบ้านว่าจะเป็นไปได้จริงหรือที่คนจะฟื้นหลังจากตายไปแล้วถึงสามวัน หลังจากได้ฟังเรื่องราวของนายน้อย ชาวบ้านเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม บางคนที่เคยประมาทในชีวิตก็เริ่มหันมาทำบุญมากขึ้น บางคนก็เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การรักษาศีล หรือการละเว้นจากการทำบาป แม้แต่คนที่เคยดื่มสุรา หรือการทำผิดศีล ก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น นายน้อยเริ่มมีความฝันถึงหญิงชราที่เคยพาเขาไปท่องเที่ยวภพภูมิต่างๆ แม้ในโลกความจริง นายน้อยกลับมามีชีวิตแล้ว แต่ความฝันนั้นเหมือนเป็นคำเตือนให้เขาตั้งใจทำบุญให้มากขึ้น เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว พร้อมกับเสียงก้องในหัวที่บอกว่า ทำบุญเถิด เมื่อถึงเวลาเจ้าจะได้ไปอย่างที่ที่สงบสุข นายน้อยเริ่มทำบุญอย่างสม่ำเสมอ แต่คราวนี้เขาทำด้วยความตั้งใจที่แท้จริง ทุกครั้งที่ทำบุญ เขาจะนึกถึงหญิงชราที่พาเขาท่องเที่ยวสวรรค์และนรก เขาเชื่อมั่นว่าบุญที่เขาสั่งสมจะช่วยนำพาให้เขาไปยังสวรรค์เมื่อถึงเวลานั้น นายน้อยได้สอนลูกหลานและคนในหมู่บ้านว่าบุญนั้นไม่ใช่เพียงการถวายปัจจัยหรืออาหารแด่พระสงฆ์ แต่บุญอยู่ที่ใจเรา หากใจเราสุขและบริสุทธิ์ การทำความดีก็ยิ่งจะมีผลมากขึ้น แม้นายน้อยจะตั้งใจทำบุญ แต่เขายังไม่วายต้องเผชิญกับความท้าทายของชีวิต มีวันหนึ่ง เขาประสบปัญหาการเงินในครอบครัว ลูกชายของเขาเกิดเจ็บป่วยหนัก และต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก ญาติพี่น้องต่างวิตกกังวล แต่นายน้อยกลับนิ่งสงบ เพราะเขาเชื่อว่าบุญที่ทำจะช่วยคุ้มครองครอบครัวของเขา อย่าได้กลัว เราทำดีแล้วก็จะได้รับผลดี นายน้อยบอกกับภรรยาและลูกๆ นายน้อยเริ่มหันมาปฏิบัติธรรมด้วยการสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวัน หลังจากที่ฟื้นจากความตาย เขารู้สึกว่าเขามีความสงบในใจมากขึ้นทุกครั้งที่ได้นั่งสมาธิ เวลาผ่านไป เรื่องราวของนายน้อยก็แพร่กระจายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้คนจากหมู่บ้านอื่นก็เริ่มเดินทางมาหานายน้อย เพื่อฟังคำสอนและขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการทำบุญและการหลีกเลี่ยงบาป ชาวบ้านเริ่มมีความเชื่อและศรัทธาในตัวของนายน้อย นายน้อยยังคงมีความฝันเกี่ยวกับการไปเยือนภพภูมิต่างๆ โดยเฉพาะนรก เขาเห็นคนที่เคยทำบาปถูกทรมานอย่างโหดร้าย ความเจ็บปวดที่เขาเห็นในฝันนั้นทำให้เขาตื่นกลางดึกทุกครั้ง นายน้อยเล่าให้คนในครอบครัวฟังว่าเขารู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์บางอย่าง ทุกครั้งที่ฝันถึงหญิงชรา เธอจะเตือนเขาว่าเวลาของเจ้ากำลังจะมาถึง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ จงทำความดีต่อไป นายน้อยใช้คำเตือนนี้ คอยเตือนตัวเองให้ทำความดีและไม่ประมาทกับชีวิต นายน้อยรู้สึกว่าชีวิตของเขาอาจจะไม่ยาวนานนัก เขาจึงตัดสินใจทำบุญครั้งใหญ่ในวันเกิดของเขา โดยเชิญคนทั้งหมู่บ้านมาร่วมกันทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราไม่รู้ว่าชีวิตจะจบลงเมื่อใด การเตรียมตัวล่วงหน้าด้วยการทำความดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นายน้อยได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยการทำความดี ช่วยเหลือคนในชุมชน และสอนให้ลูกหลานเข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว แม้ว่าเขายังไม่ถึงเวลาตาย หลังจากได้เผชิญกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติ และได้รับคำเตือนจากหญิงชราหลายครั้ง นายน้อยรู้สึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ในที่สุดเขาตัดสินใจปล่อยวางทุกสิ่งในโลก ทั้งครอบครัว ทรัพย์สิน และการทำงาน เพื่อละทิ้งชีวิตทางโลก นายน้อยบอกกับครอบครัวว่า ถึงเวลาที่พ่อจะต้องหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมแล้ว ชีวิตนี้เราไม่ควรจะประมาท นายน้อยบวชที่วัดใกล้บ้าน ซึ่งเป็นวัดเล็กๆ แต่เงียบสงบ เขาเริ่มปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด สวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวัน ตั้งใจที่จะสะสมบุญ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเวียนว่ายตายเกิดในชาติหน้า ชาวบ้านต่างเห็นด้วย และเคารพในความตั้งใจของนายน้อย หลายคนยังนำครอบครัวมาร่วมทำบุญ และปฏิบัติธรรมร่วมกับนายน้อยในโอกาสพิเศษ เมื่อบวชแล้วนายน้อยได้รับฉายาทางธรรมว่าพระสมบูรณ์ปภากโร ซึ่งหมายถึงผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแสงแห่งความสว่าง และความบริสุทธิ์ เป็นชื่อที่สะท้อนถึงการที่นายน้อยตัดสินใจละทิ้งชีวิตทางโลก เพื่อปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญอย่างแท้จริง เรื่องราวของพระน้อยก็จบลงไปแล้ว ท่านเชื่อหรือไม่ว่าโลกหลังความตายมีจริง หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด เรื่องราวของการตายแล้วฟื้น กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ